นี่มาเดินตลาดวันพระด่านช้างกันครับ คนเยอะมาก
รองเท้าหกสิบบาทแล้วก็โซ่หนึ่งร้อยบาท
คนเยอะ ถ่ายหน้าตัวเองไว้ก่อน ว้าวทุเรียนหมอนทองโลละร้อยยี่สิบ น่ากิน
นอกนุ่มในเนื้อไก่ฉีกมีหมดเลยจ้ะ
ร้อยห้าสิบกับร้อยยี่สิบ
แตกเลยนะ
ยี่สิบ ลูกกำลังน่ารักน่ารัก สายทุเรียน สายทุเรียนพลาดไม่ได้ เงาะก็ถูกโลยี่สิบบาท
กลางวันจ้า
ปลา ปลาคาร์ฟ นี่กูโตตัวห้าสิบบาท สวยด้วย ตัวเบลเลอร์เลย ยี่สิบห้าบาทก็ตัวใหญ่ ขากลับเดี๋ยวเราค่อยแวะมาดู
ช้อนส้อมช้อนสเตนเลสเหล็กเกลือกระป๋องฝอยสเตนเลสฟองน้ำสกอตไบรท์ฝอยสเตนเลสเราก็มีขายนะครับแบบที่ด้ามก็มีนะครับขัดกระทะกันนะครับถังน้ำกับที่ด้ามนะครับ อย่างการทำจากการลูกการทำนะครับ
เทศบาลก็แจกตังค์
แวร์นะครับ
ทองก็มีทอง <laughs> พระเครื่องก็มี เสื้อผ้าถูกๆเลยนะ เสื้อตัวละห้าสิบบาทก็มี เสื้อแขนยาว เสื้อ เสื้อแบบใส่สบายสบายตัวละห้าสิบ เจ็ดสิบ เสื้อผ้าเยอะมาก ผ้ามือสองมือหนึ่ง บ็อกเซอร์ แว่นตานี่เราปกติเราชอบซื้อแว่นตาอยู่แล้ว แต่แว่นเต็มบ้านแล้วตอนนี้
ที่เช้าจากวัดมาเลยไง อันนี้มันเป็นข้องพ่อผม
รองเท้า
ดูได้ครับ ไม่ไม่ มีหมดแล้ว
เสื้อผ้าเยอะแยะมากมายครับเดินเป็น ชั่วโมงแหละ โอเคเอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ